สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็มี L4508 ตัว DT มาแนะนำให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกัน พี่ๆท่านใดที่อยากได้ 45 แรงม้าอุปกรณ์ 2 ชิ้น ราคา 200,000 กลางๆนะคะสำหรับตัวนี้ก็ต้องดูคลิปให้จบเลยนะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ วันนี้ก็วันที่ 28 สิงหา 2564 นะคะ อัปเดตสินค้ากันเนาะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มรีวิวกันเลยตัวนี้นะคะ 45 แรงม้า จดทะเบียนปีพ.ศ. 2551 มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ ตัวนี้ติดเทอร์โบด้วยนะคะ ติดเทอร์โบด้วยเนาะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวหนูจะเปิดตรงหน้าเครื่องให้ดูนะคะ พร้อมใช้งานเนาะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย ตอนนี้หน้าไมล์อยู่ที่ 1,600 กับอีก 5 ชั่วโมงการทำงานนะคะ 1,600 กับอีก 5 ชั่วโมงการทำงาน ล้อยางยังดูดีนะคะ ล้อยางดูดีเลย มีการเก็บสีในส่วนของกระทะล้อทั้ง 4 ด้านนะคะ เก็บสีกระทะล้อทั้ง 4 ด้าน แล้วก็มีการเก็บสีด้านหลังเนาะ เดี๋ยวหนูพาไปชมกันอีกทีนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ อันนี้พาชมที่พักเท้าเนาะ พาชมเบาะนะคะ เบาะสภาพดูดีนะคะ สภาพดูดีเลย ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะคะ พาชมหลังคานะคะ หลังคาก็ตามนี้เลยเนาะ มีตามนี้เลยนะคะ ก็มีรอยแตกรั่วนะคะ ตามนี้นะคะ นี่ หน้าไมล์อยู่ที่ 1,600 กับอีก 5 ชั่วโมงการทำงานนะคะ พี่ๆ 1,605 ชั่วโมงการทำงาน ไมล์แท้แน่นอนนะคะ ไมล์แท้แน่นอนเนาะ มีการเก็บสีกระทะล้อนะคะ แล้วก็ด้านหลังมาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวหนูพาชมหน้าไมล์เนาะ 1,600 กับอีก 5 ชั่วโมงการทำงานไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้านะคะ อุปกรณ์ด้านหลังก็ให้เป็นผานพรวนนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นรูปผานให้ดูละกันเนาะ เดี๋ยวขึ้นเลยนะคะ อันนี้ตามนี้เลยนะคะ เป็นผานพรวนยี่ห้อ LCS มือ 2 นะคะ แต่เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้เนาะ ไม่ได้ให้ไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ ตัวนี้ก็เป็น 4WD นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อเลย ยางหลังเป็นยางโอตานินะคะ โอตานิเนาะ 13.6-26 ค่ะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ สภาพพร้อมใช้งาน ก็เดี๋ยวหนูแจ้งราคาเลยละกันนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้า อุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพรวน ยี่ห้อ LCS นะคะ ราคาอยู่ที่ 255,000 บาทค่ะพี่ๆ 255,000 บาทเนาะ ส่งฟรีนะคะ300กิโลเมตรแรกนะคะส่งฟรี300กิโลเมตรแรกนะคะพี่ๆท่านใดที่อยู่ไม่เกินไปกว่านี้เนาะก็รับไปเลยนะคะ255นะคะพร้อมส่งฟรีไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มนะส่วนพี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลเกินไปกว่านั้นนะคะเดี๋ยวเราทักทายมาพูดคุยกันเรื่องค่าขนส่งได้นะที่เบอร์ 0819711186 ID Line น้ำตาล2611นะคะทักทายมากันได้ตลอดเลยอยากได้รูปหรือว่าคลิปวิดีโอเพิ่มเติม location นะคะก็เดี๋ยวทักมาที่ ID Line นี้ทั้งหมดเลยนะคะหรือว่าโทรก็ได้นะคะเน้นโทรก็ได้ ID Line ก็ได้เนาะส่วนพี่ๆท่านใดที่จะมาชมของจริงหน้าร้านนะคะร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเปิดทุกวันนะคะ365วันไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะเดินทางมาชมของจริงกันได้ตลอดเลยนะพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะช่วงนี้ก็มีสถานการณ์โควิดนะคะก็สามารถที่จะจองออนไลน์กันได้นะคะจบจองออนไลน์กันได้โอนมัดจำมาจองเนาะ 1-2 หมื่นส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะคะพี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลเกินไปกว่า300กิโลเมตรซื้อได้นะคะทักมาพูดคุยกันได้นะคะในส่วนของค่าขนส่งเนาะสำหรับตัวนี้ติดเทอร์โบด้วยนะคะติดเทอร์โบไว้ด้วยแล้วเทอร์โบคือเนียบเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ นี่พร้อมใช้งานนะคะ 255,000 บาทนะคะส่งฟรี300กิโลเมตรแรกนะคะคลิปนี้ก็อย่างจะไปแบบช้าๆหน่อยนะคะหนูก็พยายามจะซูมให้เห็นหลายๆจุดนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดที่ จะไม่มาชมของจริงหน้าร้านเนาะ ล้อยางยังดูดีอยู่เลยนะคะล้อยางคู่หน้าเป็นยางดันลอปนะคะคู่หลังเป็นโอตานิเนาะ นี่รถพร้อมใช้งานนะคะส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์แน่นอนเนาะซื้อรถจากทางร้านเรานะคะไม่มีประวัติโกงหรือว่าอะไรอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเนาะ พี่ๆท่านใดที่จะมาชมของจริงหน้าร้านนะคะโทรแจ้งกันมาก่อนนะคะว่าจะมาชมวันไหนเวลาไหนนะคะเผื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองเนาะพี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเวลานะคะมีเคสแบบนี้หลายรอบมากๆเลย เดี๋ยวหนูเปิดตรงในส่วนของหน้าเครื่องให้ชมนะคะตรงนี้เลยนี่นะคะตรงที่ติดเทอร์โบนะคะ สวยมากๆนะเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของที่เป็นรอยเชื่อมนะคะนี่ให้ดูเลยว่าเนียบมากๆนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมีลูกศรชี้เนาะรอยเชื่อมนะคะ เป๊ะมากๆเลยนี่ ตามรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะสำหรับคันนี้นะคะ 45 แรงม้าตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน 255,000 บาทนะ 255,000 บาท ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เดินทางมาชมกันได้ตลอดเนาะ เครื่องแน่นเกียร์ดีนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนาะหนูจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชมนะคะ เชื่อมสวยมากนะคะ เชื่อมสวยมากเลยเนาะ ให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องนี้ เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปการขับรีวิวกันเลยนะ
เดี๋ยวพ่อวนเอาเหรอ